หลังจากวางผ้าแล้วเราก็มาสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ เสร็จแล้วถ้าทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
กางเกงเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีเย็บนะคะ นี่ใส่แล้วจะเป็นลักษณะนี้ใส่สบายนะคะ
ที่สอนไว้กระโปรง กางเกงกระโปรงนะคะหรือบางคนจะเรียก
ท่านใดสนใจก็ทำตามได้เลยนะคะ
กระโปรงกางเกงก็ได้หรือ
ดูขั้นตอนวิธีเย็บนะคะ พอเราตัดผ้าออกมาแล้ว สิ่งที่ต้องทำเย็บตรงเป้านี้สำหรับใส่ซิปนะคะ เราก็เตรียมซิปไว้ตรงกลางนะคะ ตรงเป้านี้ว่า เราให้ต่ำจากเส้นมาเท่าไหร่ ก็เอาชอล์กขีดไว้นะคะ แล้วข้างบนก็เหลือไว้ใส่ซิปนะคะ เราก็เย็บด้านที่มีเส้น ดูข้างบนเราก็ใส่ซิป เย็บมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปโค้งแบบวันนี้จะใส่ซิปซ่อนนะคะ ด้านหน้าใส่ซิปซ่อนได้นะคะ เราไม่ต้องใส่ซิปแบบผู้ชายก็ได้ใส่ซิปซ่อนเลยเดี๋ยวตรงนี้ครูจะใส่ซิปซ่อนที่นี่ ทีนี้พักไว้ก่อน เรามาเย็บตรงที่เป็นจีบนะคะ ที่เราเผื่อไว้5 นิ้วนี่เราจับเข้าหากันแบบนี้ ดูเส้นเอวให้ตรงกัน แล้วก็เย็บลงมาที่ปลาย เกล็ดตรงนี้ แล้วก็เย็บลงมาเลย ถ้าอยากทำจีบทวิตก็ทำแต่จีบทวิตมันต้องกว้างกว่านี้หน่อยนะคะ นี่ทำเป็นจีบป้ายไปเฉยๆนะคะ ผู้ใช้ผ้าสแปนเด็กนักเรียนก็สามารถใช้ผ้าอะไรก็ได้ที่ชอบนิ่มๆหน่อยนะคะ จะทรงจะสวย นี่แล้วก็ตัดส่วนเกินออกตรงนี้ทำกระเป๋า อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเตรียมไว้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเตรียมไว้ เตรียมไว้เป็นลิ้นซิปนะคะ เตรียมไว้ใช้ซิปซ่อนแต่เราก็ต้องทำลิ้นซิปไว้ด้วยนะคะ ก็เย็บท้ายไว้ ปรับเอาด้านโชว์ขึ้นมานะคะ เย็บสองอันนี้ให้มันติดกัน ไว้แล้วก็ไปโค้งนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปโค้ง อันนี้พับไว้ก่อนนะนี่คู่กับซิป อันนี้กระเป๋า เราก็กลิ้งมาเหมือนกันนะคะนี่กลิ้งมาเหมือนกันกระเป๋า ทั้งสองแผ่นซ้ายขวา จากนั้นเราก็หยิบมาหนึ่งแผ่น มาเย็บกระเป๋าด้านนี้ก่อนนะคะ ก็ดู เราต้องจับดูว่า เวลาเราเย็บ จากด้านนี้นะคะต้องเอาด้านที่โชว์กับโชว์ชนกันนะคะพอเราเย็บเสร็จ เราพลิกกลับมา ด้านโชว์เราก็จะไปทางนี้เหมือนกันนะคะวิธีเย็บก็จับที่นี่ วางให้เท่ากันไปก่อนนะคะ เย็บกระเป๋าก่อน นี่กระโปรงกางเกงแบบมือใหม่สามารถทำตามแล้วก็เย็บใส่เองได้เลยนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จ โค้งนี้จำไว้ว่าถ้าเราจะพลิกกลับเข้าไปข้างในด้านโค้งนี้เราต้องขีดนะคะ ขีดเว้นสัก1 เซน1 เซนขีดไปแต่อย่าให้เกินเส้นด้ายนะ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะเอาด้านที่เป็น กระเป๋า วางอย่างนี้เอาตะเข็บทุกตะเข็บมาไว้ฝั่งนี้นะคะแล้วก็เย็บเดินคิ้วไป1คิ้วนะคะ ล้มตะเข็บ นะคะเขาก็จะไม่ปิ้นขึ้นมาล้มตะเข็บไปทีก่อน จากนั้นเราถึงจะเดินคิ้วนะคะเดินคิ้วปากกระเป๋า ก็วางอย่างนี้นะคะ วางอย่างนี้ วาง แล้วก็เดินคิ้วหนึ่งตีนผีนะคะเพื่อเป็นปากกระเป๋าให้ปากกระเป๋าสวยงาม นี่เห็นไหมคะก็จะได้ แบบนี้เห็นไหมเป็นปากกระเป๋าคราวนี้ จับอันนี้นะคะจับให้เขาประกบกันอย่างนี้นะคะนี่ประกบอย่างนี้ เข็มหมุดล็อกไว้ให้เท่ากันเข็มหมุดล็อกไว้ดูนะเอาด้านผิดกับด้านผิดประกบกัน แล้วก็เย็บหนึ่งตีนผีที่นี่นะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว ตัดเข็มเอาเข็มหมุดออกได้นะคะถ้าเราเย็บ ไม่แข็งแรงเดี๋ยวเวลาเราใส่ของหนักมันจะ ชำรุดง่ายนะคะ เพื่อที่จะดูเส้นว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ เย็บมาเห็นไหมคะเส้นเขาอยู่ที่นี่ทีนี้ตรวจดูเย็บมา ได้เลยนะคะอันนี้ขยับเข้าไปหน่อยให้มันตรงเส้นกันนะคะ จากนั้นก็เย็บล็อกไว้นะคะเย็บยึดด้านข้างไว้ให้เขาติดกันไว้ก่อนหนึ่งรอบ เวลาจะติดข้างเราก็ไปเช็คอีกทีหนึ่งเอาชอล์กขีดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเวลาเส้นมันคลาดเคลื่อนนี่ก็เป็นอันว่าชิ้นหน้า ทำแบบนี้นะคะอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวโค้งตรงเป้าโค้งแบนะคะแต่ก่อนจะไปโค้งเอาชิ้นหน้ามานี่ชิ้นหน้าเราก็เตรียมไว้แล้วใส่ซิปใส่กระเป๋าทั้งสองข้างแล้วใส่ซิปซ่อนตรงกลางนี้นะคะใส่ซิปซ่อนเรียบร้อยเราก็เช็คเอวให้เรียบร้อยพอได้ที่แล้วเราก็เอาชิ้นหลังมาประกบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรีดทีเดียวนะคะชิ้นหลังมาประกบตั้งแต่เส้นสะโพกเลยนะคะเส้นเอวลงมา ข้างของด้านนี้ แล้วเราก็ค่อยไปเย็บตะเข็บท้องขานะคะ เดี๋ยวเย็บอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็เอาไปโค้งแบนะคะ ตรงนี้ก็ตัดตะเข็บให้เท่ากันแล้วก็ไปโค้งนะคะตัดตะเข็บให้เท่ากันแล้วก็ไปโค้ง นะคะตรงนี้เป้าหลังนะคะ ด้านนี้เป้าหน้ามีกระเป๋าทีนี้เราก็ไปโค้งตรงตะเข็บท้องขาไว้เลยโค้งพับชายไว้เลยนะคะในกรณีที่เป็นผ้ายืดๆนี่แล้วเราก็เย็บจากกึ่งกลางมาเย็บตะเข็บท้องขา เย็บจากตรงเป้ามาถึงปลายขานะคะเย็บทีละด้าน ให้ตรงกับเส้นที่เรากลิ้งไว้นะคะ ถ้าเป็นงานสำเร็จรูปเขาก็จะเผื่อตะเข็บประมาณครึ่งนิ้วแล้วก็กะเอาเวลาเย็บนะคะ เวลาเย็บก็ดึงแผ่นล่างนะคะ พอตอนจบมันก็จะพอดีกันพอดี อันนี้คือตะเข็บท้องขานะคะได้ จากนั้นเราก็พลิกด้านในออกมานะคะพลิกด้านในออกมา ตรงเป้านี้เราก็ย้ำที่นี่เพื่อกันเป้าแตกนะคะก็จับตะเข็บขึ้นมาแบบนี้นะคะ แบไว้อย่างนี้ แล้วเราคว่ำลงไปแล้วเราก็เย็บที่ตรงนี้หนึ่งตะเข็บเล็กๆเพื่อกันเป้าแตกนะคะแค่นี้พอย้ำเล็กๆไว้ ย้ำเล็กๆไว้ จากนั้นก็พับปลายขาแล้วก็ใส่ขอบได้เลยนะคะเช็คของตัวเองว่าเอวเท่าไหร่แล้วก็พับปลายขาแล้วก็ใส่ขอบเลยใส่ขอบธรรมดาเหมือนใส่ขอบกระโปรงทั่วไปขอบตรงนะคะ
กางเกงเราก็เสร็จแล้วนะคะพอใส่มาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะยาวคลุมเข่านะคะ
เวลาพับชายพยายามเย็บทับไปตรงรอยโค้งนี้นะคะ มันจะได้ยึดกันไว้
เหมาะสำหรับ ผู้ที่ต้องการใส่แบบสบายๆเรียบร้อยนะคะ big size หรือไซส์ปานกลางก็ใส่ได้เลย วัยรุ่นก็ใส่ได้นะคะ ก็ประยุกต์เอาจะเป็นทรงสั้นทรงยาวก็แล้วแต่เราได้เลยนะคะ มีจีบอยู่ตรงนี้ 2 จีบ
ขาอีกข้างนึงก็พับเหมือนกันนะคะ
นะคะ ด้านหลังก็ย้วยนิดๆมันก็จะ balance กันก็จะสวยงามนะคะ นี่ นักเรียนก็เข้าไปดูวิธีเย็บตั้งแต่ต้นนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันค่ะ ถ้าตัดยาวออกมาก็เป็นขายาวก็ได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงแบบได้ กางเกงแม่เสร็จแล้วนะคะ ที่สอนไว้กระโปรงกางเกงกระโปรงนะคะ หรือบางคนจะเรียกกระโปรงกางเกงก็ได้เรียกได้เหมือนกันหมด เห็นไหมคะที่นี่มีจีบ ที่นี่มีจีบนะคะ นี่มันก็จะช่วยให้ใส่สบายขี่รถไปไหนก็ง่าย ก็เป็นแฟชั่นได้นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วทำตามนะคะ